สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับคลิปที่ทำขึ้นเป็นคลิปเลขดับปักหลัก ที่เป็นตัวเลขที่ไม่ออกมาแล้วประมาณ หกสิบ งวดติดต่อกัน ของแต่ละหลัก เพื่อนำไปพิจารณาร่วมกับตัวเลขของเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่สองของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งดับมาแล้วประมาณหกสิบงวดติดต่อกัน เรามาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับชุดแรกเป็นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลดับหลักสิบบน ดับมาแล้วหกสิบงวดติดต่อกัน มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากวันที่หนึ่งเดือนสี่ เราจะใช้แถวที่สี่บวกด้วยแถวที่สิบแปดบวกด้วยแถวที่สิบแปดบวกด้วยแถวที่สิบเก้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่ยี่สิบ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ก็จะใช้ผลของวันที่สิบหกเดือนสาม ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้าผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ดสามนะครับจะเห็นว่าห้ากับเจ็ดไม่ตรงกันดับแสดงว่าดับเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกเดือนสี่ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือหนึ่งเดือนสี่ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นสี่ ไม่โทษครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสอง เก้า หนึ่งกับสองไม่ตรงกันดับเป็นงวดที่สอง ผมข้ามไปงวดที่สิบสองเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนเก้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่หนึ่งเดือนเก้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ดผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหกศูนย์ เจ็ดกับหกไม่ตรงกันนะครับดับหลักสิบบนเป็นงวดที่สิบสอง ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบก็จะใช้ผลของก่อนหน้านั้นคือวันที่สิบหกเดือนเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าเป็นสี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่งผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสี่ สาม หนึ่งกับสี่ไม่ตรงกันดับหลักสิบบนเป็นงวดที่สิบสาม ผมข้ามไปงวดที่ยี่สิบสี่เลยนะครับ คืองวดที่สิบหกเดือนสาม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบ สามสิบบวกห้าเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขดับห้าผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสอง แปด ห้ากับสองไม่ตรงกันดับหลักสิบบนเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ สำหรับ ตารางนี้เป็น งวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหกผมข้ามไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ท่านผู้ใดอยากเช็คก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ผมข้ามไปงวดที่ สามสิบเจ็ด สี่สิบแปด ก็ข้ามไปเลยนะครับอ่ะเรายกตัวอย่างมาสัก งวดที่ สี่สิบละกันลองดูนะครับงวดที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ก็จะใช้ผลของของผลของงวดวันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด สามบวกหกเป็น เก้า เก้าบวกหกเป็น สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็น สามสิบเอ็ด ได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ สอง สาม หนึ่งกับสองไม่ตรงกันคือดับ หลักสิบบนเป็นงวดที่ สี่สิบ ผมข้ามไป งวดที่ หกสิบ เลยนะครับ คืองวดที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด ก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ ศูนย์ สี่ หนึ่งกับสองไม่เอ้ย หนึ่งกับศูนย์ไม่ตรงกัน ดับเป็นงวดที่ หกสิบ สิบ ต่อไปเป็นงวดที่ หกสิบเอ็ด งวดที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ก็จะใช้ผลของงวดที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด สี่บวกแปดเป็น สิบสอง สิบสองบวกแปดเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์เป็น ยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ หก หนึ่ง สี่กับหกไม่ตรงกันคือดับหลักสิบบนเป็นงวดที่ หกสิบเอ็ด ต่อไปเรามาดูเลยนะครับว่า จะได้เลขดับหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้จะได้เลขดับอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด แปดบวกสี่เป็น สิบสอง สิบสองบวกหกเป็น สิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด ดังนั้นหลักดับหลักสิบบนชุดที่สองนี้จะได้เลขดับคือ แปด นะครับ ต่อไปเป็นดับหลักหน่วยบน ซึ่งดับมาแล้ว หกสิบ งวดติดต่อกันเช่นกัน เราจะใช้แถวที่สอง บวกด้วยแถวที่เจ็ดบวกด้วยแถวที่แปดบวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดบวกด้วยแถวที่สิบสี่นะครับ เรามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งคืองวดที่หนึ่งเดือนสี่ก็จะใช้ผลของวันที่สิบหกเดือนสาม หนึ่งบวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าก็จะได้เลขดับห้าผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ด สาม ห้ากับสามไม่ตรงกันคือดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ผมข้ามไปงวดที่สิบสองเลยนะครับ คืองวดวันที่สิบหกเดือนเก้า ก็ใช้ผลจะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหกศูนย์ แปดกับศูนย์ไม่ตรงกันคือดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่สิบสอง ต่อไปผมข้ามไปงวดที่ยี่สิบสามเลยนะครับ คืองวดที่สิบหกเดือนสาม ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเดือนสาม สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสอง แปด ก็สี่กับแปดไม่ตรงกันนะครับ คือดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ยี่สิบสาม สำหรับตารางแผ่นนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า ผมข้ามไปเลยนะครับ สำหรับแผ่นนี้เป็น งวดที่สามสิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ผมก็ข้ามไปเลยนะครับ ไปดูแผ่นนี้งวดที่ห้าสิบเก้าเลยนะครับ คืองวดที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเดือนสิบ แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือศูนย์ สี่ หกกับสี่ไม่ตรงกันนะครับ ดับหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า ต่อไปเป็นงวดที่หกสิบ จะใช้แถวที่สองเอ้ยโทษครับ งวดที่หกสิบคือวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า ก็จะได้เลขดับห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหกหนึ่ง ห้ากับหนึ่งไม่ตรงกันนะครับ ดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หกสิบ ต่อไปมาดูนะครับว่าจะได้เลขดับหลักหน่วยบนงวดที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับเราจะใช้ผลของงวดที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นเอ้ยโทษ เริ่มใหม่เลยนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ก็จะได้เลขดับบนคือศูนย์นะครับ เอ้ยโทษ เลขดับหน่วยบนคือศูนย์นะครับ ดังนั้น เราจะได้เลขดับหลักหน่วยบน วันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้คือเลขศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นเลขดับหลักสิบล่าง ซึ่งดับมาแล้วประมาณหกสิบงวดเช่นเดียวกัน เราจะใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สามบวกด้วยแถวที่ห้าบวกด้วยแถวที่แปดแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบแปด มาเช็คผลงวดที่หนึ่งกันเลยนะครับ คืองวดที่หนึ่งเดือนสี่ เราก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเดือนสาม สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือแปดห้า หนึ่งกับแปดไม่ตรงกันนะครับก็คือจะได้เลขดับ หลักหน่วยบนเอ้ยโทษครับหลักสิบบน เป็นงวดที่หนึ่งต่อไปลองมาดูงวดที่สองดูนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเดือนสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือหกศูนย์ ศูนย์กับหกไม่ตรงกันนะครับคือดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่สอง ลองมาดูงวดที่สิบสองกันเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนเก้าก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเดือนเก้า เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสาม ก็จะได้เลขดับสามผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเจ็ดเก้า สามกับเจ็ดไม่ตรงกันนะครับแสดงว่าดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่สิบสอง แผ่นนี้เป็นงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดเจออยากจะลองเช็คดูถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็แจ้งผมด้วยก็ได้นะครับคอมเมนต์มาได้ไว้ด้านล่างเลยเลยนะครับ ต่อไปเป็นแผ่นที่แผ่นนี้เป็นงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ก็จะใช้สูตรเดิม แผ่นนี้เป็นงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด แผ่นนี้เป็นงวดที่สี่สิบเก้าถึงหกสิบ ผมข้ามไปเลยนะครับ เป็นแผ่นสุดท้ายคือ งวดที่หกงวดที่หกสิบเอ็ดก็คืองวดที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ก็จะได้เลขดับห้าผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสี่ หก ห้ากับสี่ไม่ตรงกันนะครับ ดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หกสิบเอ็ด ต่อไปมาดูนะครับว่าจะได้เลขดับหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ได้แก่เลขอะไรนะครับจะใช้ผลของวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด ก็จะได้เลขดับแปดดังนั้นเราจะได้เลขดับ หลักสิบล่างงวดประจำที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขแปดนะครับสำหรับเลขดับหลักสิบล่าง ต่อไปเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างซึ่งดับมาแล้วประมาณหกสิบงวดเช่นเดียวกัน เราใช้สูตรในแถวที่เจ็ดบวกด้วยแถวที่เก้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่เก้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบห้า เรามาเช็คผลย้อนหลังงวดที่แรกเลยนะครับงวดคืองวดที่หนึ่งเดือนสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเดือนสาม ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือแปด ห้า เก้ากับห้าไม่ตรงกันก็คือดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ผมง่ามข้ามไปงวดที่สิบสองเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนเก้า ก็จะใช้ผลของวันที่หนึ่งเดือนเก้า ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเจ็ดเก้า ศูนย์กับเก้าไม่ตรงกันนะครับ ก็คือดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สิบสอง ต่อไปแผ่นนี้เป็นงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผมก็จะขอข้ามไปเลยนะครับ แผ่นนี้เป็นงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ผมก็ขอข้ามไปเลยนะครับ แผ่นนี้เป็นงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ผมก็ขอข้ามเช่นเดียวกัน แผ่นนี้เป็นแผ่นเป็นงวดที่สี่สิบเก้าถึงหกสิบ มาดูแผ่นสุดท้ายเลยนะครับสำหรับ ดับหลักหน่วยงะล่าง เรามาดูงวดที่หกสิบเอ็ดกันนะครับ ก็คืองวดที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมา เราจะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสี่ หก ศูนย์กับหกไม่ตรงกัน ดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หกสิบเอ็ด ต่อไปเรามาดูนะครับว่าจะได้เลขดับหลักหน่วยล่าง งวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้คืองวดอะไร คือเลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาสองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด ดังนั้นเราจะได้เลขดับ หลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้คือเลขแปดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ